ข้าวกับผัดนี่ อืม อืม เออ หนึ่ง สอง สาม เอ้าก็บ่เอานี่ แถวแม่แถวแถว หนึ่ง สอง สามอืม หนึ่ง สอง แถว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  หนึ่ง บ่แม่นหน่อยหนึ่งมา
เจ้าเจ้านี่กินข้าวอันนี้มาตกอันนี้แหละ
มา ในซองมา หนึ่ง สอง
เอาน้ำใส่เลย
อืม มา หน่วยซองแล้วแล้วหน่วยสามมา เอ้ามาแล้วแม่ ไวไวแกะดีๆ ตรงๆหนึ่ง สอง เป๊ะ อืมมา มามันหน่วยหนึ่งหน่วยเด้อ นะ หนึ่ง ก็มามั่วๆแม่ จักคน มา ย่านพี่ลือ ดีดี หนึ่ง สอง เป๊ะ มาเอ้ามา หนึ่ง สอง เป๊ะนั่นคือบ่เงยหน้า <laughs> ย่านยาก เอ้าหักเหรอ หนึ่ง สอง มา
Nó cười đúng lắm.
ยงเล่า ยงเล่าคือบ่มา
Nhung
มาเองโง่
Nhung lau kia.
ยานบ่ให้เลย
Nhung lau ai.
ไอกินยาเอาไอ ไอกินยาเอาเนาะ มา ยี่โมงหนึ่ง สอง เปะ เป้า จี นะ หนึ่ง สอง สาม เอ้า ก้มเทก้มว่า ยกขึ้นแม่ เออ นี่ มาคนใหญ่ๆมาแล้ว หนึ่ง สอง เดี๋ยวก่อน อ้าว มาอ่ะ ฮะ <laughs> อายไปอ่ะ กินข้าวเออ กินข้าวยานอย่างเดี๋ยว นี่คุณยังเพิ่มให้ โอ้ หนึ่ง สอง สามอืมมา อืม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เป จีแม่นบ่แม่นติจี เปแล้วก็เป่าติ หนึ่ง สอง คือบ่ขึ้น เอาหน้าขึ้นแม่บ่ขึ้นคือบ่เพิ่มให้แล้วเด้เด้เด้เอาเด้ได้หลายล่ะ เออ หนึ่ง สองห่วยใส่บ่ถูกเด้ดิ เด้ได้หลายมายังผู้ลือ